สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะพี่แรมก็จะพาเพื่อนๆมาดูแลต้นบอนสีของเราให้สีสวยใบสวย แถมต้นแข็งแรงด้วยค่ะ สูตรนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนค่ะ สูตรนี้นะคะจะใช้ได้กับต้นพืชต้นผักทุกชนิดเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าทำยังไงต้นไม้ของเราจะสวยงามและแตกใบออกมาได้สวยๆแบบนี้ค่ะ วัสดุของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นก้านกล้วยค่ะ อันนี้คือใบกล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านกล้วยนะคะ เราจะใช้ส่วนที่เป็นก้านกล้วยนี้นะคะ มาบำรุงพืชของเราค่ะ เราก็จะเฉือนเอาก้านกล้วยนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วิธีนี้เราเคยใช้มากับต้นพืชต้นผัก หรือว่าการปลูกเห็ดฟางเราก็ใช้มาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ปลูกเห็ดฟางนะคะ เราแนะนำว่าให้ใช้เนี่ยก้านกล้วยนะคะ หรือว่าต้นกล้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าในต้นกล้วยและก็ก้านกล้วยเนี่ยเขาจะมีความฝาดในตัวค่ะ แล้วเขาจะช่วยเรื่องของการป้องกันยับยั้งเชื้อราด้วยนะคะ ป้องกันพวกโรคเน่าอะไรที่อยู่กับพืชนะคะ ป้องกันได้ดีค่ะ เพราะว่าในต้นกล้วยหรือว่าในก้านกล้วยเนี่ยเขาจะมีน้ำที่แบบว่าอุ้มน้ำได้ดีค่ะ สังเกตนะคะว่าต้นกล้วยเนี่ยเวลาที่เราตัดออกมาเนี่ยน้ำต้นกล้วยจะเยอะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์กับพืชได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณนี้นะคะสำหรับกระถางบอนสีนะคะ แต่ก่อนใส่เราจะขยี้นะคะ หรือว่าตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต้นกล้วยนี่มีประโยชน์เยอะแยะนะคะ นอกจากจะเป็นอาหารสัตว์ ให้ไก่ให้หมูนะคะ เราก็สามารถนำไปให้วัวให้ควายกินก็ได้นะคะ เราก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็สามารถนำมาช่วยเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักได้นะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่เราก็จะพรวนดินก่อนค่ะ บอนสีนะคะ เราแนะนำว่าให้พรวนดินก่อน ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อที่ว่ารากของต้นพืชนะคะ เขาจะได้มีโอกาสที่จะขยายรากได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับใบไหนที่ไม่สวยหรือว่าแก่แล้วนะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลยหรือว่าเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ นี่เราก็จะเหลือเฉพาะใบที่สวยๆไว้ค่ะ อันนี้เป็นบอนสีที่เป็นลูกของธาตุบางแก้วนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ใครที่ปลูกเห็ดฟางนะคะ ปลูกเห็ดฟางที่เป็นแปลงใหญ่ๆ หรือว่าปลูกเห็ดฟางในท่อนะคะ เนี่ยพี่แรมเคยปลูกเห็ดฟางแล้วก็นำเอาต้นกล้วยหรือว่าท่อนกล้วยเนี่ยค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็นำไปผสมก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ก็คือเรานำไปผสมแล้วก็หมักไว้นะคะ ประมาณ 7-10 วันเนี่ยเห็ดฟางก็จะออกดอกเยอะเลยค่ะ เนี่ยลองทำกันดูนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราใส่อันนี้แล้ว ไข่ไก่นะคะ เราจะผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำลงไป ประมาณนี้นะคะ น้ำก็จะประมาณสัก 2-3 แก้วนะคะ แล้วก็นี่ขยี้เปลือกไข่นะคะ ใส่ลงไปเลย เปลือกไข่นี้ก็จะมีประโยชน์กับพืชนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับพืช แถมยังเป็นการป้องกันหอยทากได้ดีนะคะ เมื่อเราตอกไข่ลงไปแล้ว เราก็นี่ทำการตีไข่ใส่กับน้ำนะคะ ถ้าใครอยากให้ต้นไม้เราสวยงามนะคะ เราก็ทำแบบนี้ได้เลย ถ้าเหลือนะคะ เราก็สามารถนำไปรดอีกได้ 2 กระถางนะคะ นี่ ก็ทำง่ายๆแค่นี้นะคะ สูตรในการบำรุงต้นบอนสีของเราให้ใบใหญ่ใบสวยแบบนี้ค่ะ สีสันสดใสงดงามค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงต้นบอนสีของเราให้สีสวยนะคะ แถมยังเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นบอนสีของเราด้วยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมแนะนำแล้วก็บอกต่อๆกันไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ